วันนี้เราจะมารีวิว First Mini Album The Second Step Chapter 1 ของ TREASURE นะคะ น้อง comeback ไปตั้งแต่กลางเดือนกุมภาแล้วใช่ไหม จนตอนนี้ เข้าสู่ช่วงปลายเดือนมีนาแล้วจีเพิ่งได้บัมก็คือ ขอด่าก่อน ด่า YG ก่อนเลยก็คือแบบว่าช้ามากอะรอบนี้เข้าใจแหละว่าแบบคนสั่งเยอะแต่แบบส่งช้ามาก ครั้งแรกที่จีสั่งรอบแรกอะจีสั่งกับ YG Select ของไทยก่อนเนาะแล้วทีนี้ก็ไปสั่ง K-Town ต่อ แล้วก็สั่งเป็น Lucky Deal กับร้านเหมือนกันจะเป็นร้านหิ้วมาเนาะแล้วก็จะมีของ Apple Wood แล้วคือ กลายเป็นว่าของหิ้วมาถึงก่อน แล้วเป็นรอบ Lucky Deal ที่แบบว่าหลังจากที่วางขายไปแล้วอะรอไปซื้อหน้าร้านอะได้ก่อนเลย แล้วไอ้ที่ pre-order ไปยังไม่มา แล้วทุกคนก็แบบด่ากันระนาวเลย เพราะว่ามันช้ามากก็คือไม่ได้ช้าที่ร้านอะไรเลย คือช้าที่ตั้งแต่ผลิตจาก YG มาเลย โอเค เรามาดูกันดีกว่าว่ารอบนี้ในข้างในบั้มจะเป็นไงบ้างนะ แบบที่หนึ่งก็คือแบบ photobook มี2เวอร์ชันก็คือเป็นแบบ green แล้วก็ blue คือจำไม่ได้อะว่าไหน A ไหน B อะ คือ The Second Step อะน่าจะมีอีกรอบหนึ่งที่ต้อง come back คิดว่าเพราะว่าดูจากตรงสันตรงเนี้ย มันจะเป็นเรียงเป็นรูปเพชรใช่ไหม ตอนที่เป็น first step จะ come back 3รอบใช่ปะ แล้วถึงจะเรียงเป็นรูปเพชรได้ เพราะมันเป็นเวอร์ชัน2เวอร์ชันใช่ไหม black กับ white แล้วบั้มแรกอะจะเป็นว่างแล้วถึงจะมีเป็นเพชรแบบนี้ แต่อันนี้คือเป็นเพชรมาเลยสองบั้มคือมีเป็นเพชรมาแสดงว่าเหลืออีกสองเวอร์ชันแสดงว่า comeback ต่อไปก็น่าจะมีอีก2เวอร์ชันก็จะเรียงเป็นรูปเพชรสีแถวได้เต็มที่ เอาสีฟ้ากันละกัน โอ้หนาเหมือนเดิม คือเหมือนกับไอตัว first step นะ ที่เป็นเล่มแบบนี้เหมือนกัน แต่ first step จะไม่มีกล่อง กล่องจะมาตอนที่เป็นอัลบั้มเลยอะตอนของ TREASURE Effect อะจะเป็นอัลบั้มที่มีซองแบบนี้ ถ้าเกิดว่าออกมาแค่เนี้ย ก็คือเหมือนกับตอนอันเดิมเลยที่เป็นของ The First Step แต่ว่าตัวเล่มตรงนี้โอเคนะ มาแกะดูกันเถอะ มีรูแบบนี้ด้วย คือสองบั้มนี้น่าจะA กับ B นะรูปข้างในจะไม่เหมือนกัน First mini album The Second Step Chapter 1 นะคะ ก็จะมีชื่อเพลง ชื่อ member ทั้งหมดนะ เห็นปะเนี่ย เจอมาคนแรกพี่ซอก พี่โยชิหล่อมาก คือคำเนี้ยพี่โยชิผมแดงคือแบบหล่อมาก ซึ่งก็อยู่ ต้องปิดตา นี่ แล้วมันก็จะมีที่ทุกบ้านจะมีก็คือโปส พับ อุ้ย เป็นรูปแนวตั้งอันนี้ มุดจึงอยู่ด้านข้างเลย มาต่อ ตะกี้เห็นแวบๆแล้ว อยู่ตรงนี้เลยอาซาฮิอ่ะ เฮ้ย นี่ไม่ค่อยได้น้องเลยตัวโปสการ์ดอ่ะต่อ อันนี้จะมีโปสที่ติดกับ เป็นโปสไหมเป็นรูปนี้เหอะอะ ที่ติดกับตัวบั้มเลยจะเป็นรูปนี้นะจ๊ะ รูปที่ถ่ายยู ที่ปล่อยออกมาตัว teaser ของยูนะ ไม่มีการ์ดหรอ จริงอะ เดี๋ยวนะ โอ้อยู่นี่ อยู่ในซองซีดีตกใจหมด ก็คือ อยู่ข้างในเห็นไหมเนี่ยไม่เห็นใช่ไหมคืออยู่ในซองซีดี ก็คือคิดว่าแบบเฮ้ยไม่มีการ์ดเหรอตกใจหมดเลยนี่เป็นตัวซีดีนะอุ้ยสีสวยอะสีน้ำเงินชอบสีนี้ชอบบลูเห็นการ์ดแล้วอะแอบเห็นแล้วอะ อันนี้ก่อนนี่จะเป็นสติกเกอร์ใช่ไหม การในบ้านจะมีอยู่4ใบ จะมีเซลฟี่2ใบแล้วก็มี unit 1ใบแล้วก็เป็นการ์ดของเวอร์บัมเหรอ ได้ยายดำ น้องแยมมาหาบ่อยช่วงนี้ แล้วก็นี่ก็เยดำเซลฟี่ มี heart ด้วย ฮารุโตะจ้า ก็ unit ได้เป็นเซฮยอกกับ จองอู ในตัวบั้มก็ รูปจะเป็นเหมือนรูปที่ถ่ายข้างหลังจะเป็นรูปที่แบบถ่าย ของ ที่ถ่ายเพลงอยู่อ่ะจะเป็นเซตนี้ฮารุโตะหล่อมาก น้องหล่อมาก เจยอก ก็อีกคนรอบนี้คำรอบนี้คือน้องหล่ออ่ะ คือหล่อปกติก็หล่ออยู่แล้วอะแต่แบบรอบนี้แบบยิ่งหล่ออะ ไม่มีลูกเล่นอะไรมากเพราะว่าอย่างตอนไอของ First Step อะมันจะมีที่แบบว่าเป็นการ์ดที่เป็นสีเป็นแผ่นสีมาแล้วก็ให้ทาบมันจะเห็นตัวหนังสือเล่นอะไรแบบเนี้ย คราวที่แล้วที่เป็นของ TREASURE Ep5 ที่เป็นอัลบั้มเต็มอะคือแบบก๊อกแก๊กมากเลยอะแบบตัวพลาสติกอะกลัวมันหักมากเลยอันนี้เบอร์กีนะปกก็เหมือนกันค่ะ จุ้งตรงนี้ อู้ รูปคือเป็นเซตที่ถ่าย MV นะ ชุดแบบ อันนี้ในจีจีนะแข่งรถเฟี้ยวฟ้าวหน่อย เฟี้ยวฟ้าวอีหว่าใช้คำโบราณโบราณ โดยอง โห หล่อมาก โดยองหล่อมากลูก ดูพี่จีฮุนดูสายตา ดูโพสหน่อยเหมือนกันหรือเปล่า เขาเหมือนกันไหม น่าจะไม่เหมือนปะ อ๋อเหมือนกันจ้า สาดำแค่แผ่นข้างหลังคนละสี ได้ มาชี้ อันนี้เป็นขีดเหรอ มีตำหนิอ่ะเป็นขีดเลยตรงหน้าน้องมาชี้ดูโตมากเลยรูปนี้รูปที่เหลือข้างหลังก็จะเป็นเซตนี้นะ รูปเซตนี้ที่นั่งเหมือนใน เป็นที่นั่งในโรงภาพยนตร์อะมาดูการ์ดกันดีกว่าอันนี้จะเป็นแผ่นซีดีนะ สีสวยนะ การ์ด4ใบ น้องมาแล้วจุนมาหาแม่แล้ว ลูโตะ คนแรกเลยลูโตะมาหาบ่อยมาก คือนี่ซื้อแบบการ์ดเซตมาก็ได้ลูโตะเยอะมากแล้วก็พี่จีฮุนค่ะเซลฟี่และเซลฟี่อีกใบเป็น ชง และ unit ได้จุนกับยูแล้วน้องจุนกับโยชิ ต่อเร็วๆเลยแล้วกันอันนี้เป็นสติกเกอร์ เป็นรูปนี้ แบบที่2นะคะก็จะเป็นแบบ Digipack Digipack ก็คือจะเป็นแบบนี้เป็นเล่มเล็กๆมาเลยและมีทั้งหมด12ปกตาม member นะคะก็จะมีชื่อของ member อยู่ตรงปกข้างล่างตรงนี้ Digipack นอกจากที่มีชื่อน้องบนปกแล้วมีอะไรอยู่ข้างในอีกไหมมาดูกัน เปิดออกมานะก็จะเป็น แบบนี้ตัวนี้ซองอ๋อเป็น photo ก่อนเดี๋ยวกันอันนี้เป็นโป พับมาข้างใน จุนกยู ข้างหลังก็เป็นชื่อน้อง ซึ่งแล้วก็แผ่นซีดี จะเป็นแผ่นนี่นะคะมีรูปน้องอยู่ ทำไมมูจิวายจีไม่ใส่รูปน้องบนปกอะ แล้วก็จะเป็น photo เล่มเล็กๆที่ใส่มา อุ้ยการ์ด อ่ะเดี๋ยวค่อยดูว่าเป็นใบไหน photo น้องจุนกยู แล้วก็เป็นรูปน้องข้างใน น่ารัก โอเคหมดแล้วมาดูการ์ดของ Digipack อาจจะได้การ์ดมาในตัวบ้านมา1ใบ เป็นการ์ดเซลฟี่ของ member นั้นๆที่เราซื้อตามปกเนาะ เอ้ย ใบนี้อยากได้มากอ้ายน่ารัก จุนกยูใส่แว่น คือใบเนี้ยนี่เห็นตั้งแต่ครั้งแรกแล้วแบบเอ้ยอยากได้ใบเนี้ยคือ Digipack เราสั่งมาหลายที่เหมือนกันแต่ว่าอันเนี้ยเป็นบั้มแรกที่มาถึง มาดูดิได้เลยอ่ะโอ้ยน้องน่ารักอ่ะ เฮ้ยน่ารักใบเนี้ยคือน่ารักมากแล้วแบบ <gasps> ได้แล้วเอ้ยต้องแกะหลายใบเลย อ่ะ หมดไปแล้ว1เวอร์เดี๋ยวมาดูอีกเวอร์อุ้ย โอ้โหแผ่นนี้คือเดี๋ยวนะ กาวหลุดออกมาได้จ้ะ ไอ้เจ้นางติดกาวแค่ตรงข้างหลังตรงเนี้ยเป็นที่ยึดอะแล้วคือมันหลุดมากับแผ่นซีดีเลยอะเอ้า ทำไงล่ะทีนี้อ้าวนี่ไงหลุดละ คือตัวเนี้ย มันหลุดมาพร้อมแผ่นซีดีอะ เอาแล้วติดยังไงให้มันตรงจุดเดิมเลยเนี่ยรักน้องแต่ไม่ด่าค่ายนี่ไม่ได้เลยใช่ไหมเนี่ย และแบบสุดท้ายก็คือแบบคิโนะซึ่งจีไม่ได้ซื้อค่ะตัวแบบคิโนะก็จะเป็นแบบที่เป็นกล่องเพื่อต่อเชื่อมต่อกับไอตัวโทรศัพท์นะอันนี้ไม่ได้ซื้อครับเดี๋ยวเป็นของ Apple Blue ต่ออันนี้คือเป็นของ Lucky Deal ที่จีฝากหิ้วมาฝากร้านหิ้วมา นี่เป็นของแถมที่ถ้าเกิดว่าซื้อกาบั้ม1แพ็คอะรอบ pre-order จะได้เป็นการ์ดตัวนี้การ์ด PVC มา คือเขาจะแบ่งเป็น6ใบจะเป็น blue กับ6ใบจะเป็น green นะก็คือเรียงมาเลย ตามอายุอะmember ทั้ง12คนเรียงตามอายุมาเขาก็จะใส่มา ให้ดูกันเลยนะพี่ซอก จีฮุน มิโยชิ จุนกยู เมียวเมียวน่ารักอะ แล้วก็ มาชิโฮนะจ๊ะ แล้วก็เจฮยก อาซาฮิเจดำน้องแยมนะ แล้วก็เป็น โดยอง ฮารุโตะเสื้อแดง แล้วก็จองอูและสุดท้ายมู่หวานแล้วก็ข้างหลังอ่ะจะเป็นลายเซ็นน้องๆจะเป็นลายเซ็นน้องๆแบบนี้คือการ์ดหนานะคือ บอกเลยว่าหนาจริงแล้วก็มีอันนี้อีกที่แถมมาเป็นสติกเกอร์ดีงามมากของแถมดีงามมากบั้มรอบเนี้ยเขาเคลมมาว่าวัสดุของอัลบั้มอ่ะคือเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เพราะว่าที่ผ่านมาวงการเคป๊อปจะโดนเรื่องที่แบบว่า แฟนคลับอะซื้ออัลบั้มมาเยอะแล้วคือทิ้ง ซื้อมาแล้วก็แบบสร้างมลภาวะให้โลกอะไรแบบเนี้ยเขาก็เลย YG ก็เลยผลิต อัลบั้มที่แบบว่าเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะ มาดูบั้มดูการ์ดข้างในกัน อันนี้ เยดำ มู่หวานเซเว่นเหมือนจุนเลยอะตอนแรกดูแล้วก็ แล้วก็เซลฟี่อีกใบเป็นมาชิ รูป ของเวอร์บัมก็จะเป็น พี่จีฮุน และสุดท้าย unit เป็น เยดำกับฮยอนซอกนะคะ อีกบั้มหนึ่ง โปรแกรมฮารุโตะ ฮารุโตะมาหาเราบ่อยมากคือเราได้การ์ดฮารุโตะเยอะกว่าจุนกยูแล้วตอนเนี้ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ ต้องเคลียร์กันหน่อยแล้วลูก ฮารุโตะ แสดง และ unit ฮารุโตะอาซาฮิ เซลฟี่แบบเป็นพี่สักครับ และรูป ของเวอร์เป็น โยชิมาแล้ว <laughs> ที่เหลือยังไม่มาส่ง ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการ Unbox First Mini Album The Second Step Chapter 1 ของ TREASURE นะคะ ยังไงก็ฝากทุกคนช่วยกันอุดหนุนน้องๆด้วยนะ สวยนะ ตอนแรกก็ด่ากันแทบตาย ได้ข่าวว่าน้องเป็นคนออกแบบด้วย ก็มันเรียบอะแต่ก็สวยอยู่ พอบอกว่าลูกออกแบบเท่านั้นแหละสวยเลยลูกสวยขึ้นมาทันที พอประกบกันแบบนี้นะ ก็เห็นเป็นสัญลักษณ์ของ Second Step Chapter 1 นะ ก็จะเป็นรูปนี้นะคะ พอมันประกบกันเห็นปะ ฝากทุกคนกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้จีด้วยนะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ